สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเอินนี่Family วันนี้เราจะมา ทำกินแซลมอนกันนะนี่สดๆเลยนะคะ
นี่ครับกับข้าววันนี้กับข้าว
สดๆเลยค่ะ
มา หันหน้ามา
อร่อย
จิ้มน้ำจิ้มยัง
ยัง
ยังไม่จิ้มจิ้มเลย อร่อยเลยเหรอ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
มีอะไรบ้างกับนี้รีวิวมีอะไรบ้าง
เนื้อปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด แซลมอน แล้วก็
ลาบงัว ลาบเลือด
ลาบเลือด
โอเคไปแค่นี้นะคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับพี่เอิร์ธ
อร่อยมากอันนี้ถ้ากินแบบสดๆนะเดี๋ยวจะลองกินอย่างนี้ให้ดู แบบ
จิ้มจิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้มมาจิ้ม
จะลองน้ำจิ้มเผ็ดก่อนนะคะ
จิ้มจิ้มยังไงพี่เอิร์ธน้ำจิ้มมาจิ้มด้วย
จิ้มแล้ว แล้วเราก็จะมาลองจิ้มอันนี้กันค่ะ นี่
แซ่บไหม
แซ่บมาก
โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ ขอกินก่อนค่ะ
นี่
น้ำจิ้มโชยุ
อร่อย
บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ